ขอพรสมหวังเพียงมีสี่ข้อนี้ท้าวเวสสุวรรณท่านจะให้โชคลาภร่ำรวยยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรแต่ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียกว่าท้าวไพศพท่านเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งหลายโดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาประทับทางทิศเหนือมีอสูรและพูดผีปีศาจเป็นบริวารว่ากันว่าอาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองอยู่นั้นใหญ่มหาศาลมากและท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันประกอบไปด้วยพระอินทร์ผู้ปกครองโลกด้านทิศตะวันออกพระยมผู้ปกครองโลกด้านทิศใต้พระวรุณผู้ปกครองโลกด้านทิศตะวันตกส่วนมากแล้วเราจะเห็นในรูปลักษณ์ของยักษ์ยืนถือกระบองยาวหรือคทากันเป็นส่วนใหญ่แต่แท้จริงแล้วยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของชายนั่งในท่ามหาราชลีลามีลักษณะโดดเด่นคือพระอุระผุยอีกด้วยกล่าวกันว่าผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตนักโทษมักจะพกพารูปท้าวเวสสุวรรณสำหรับคล้องคอเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียนตน ภายหลังภาพลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในรูปของชายพุงพลุยเป็นที่เคารพนับถือในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวยแต่ท้าวกูเวนในรูปของท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์เป็นที่เคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันพูดผีปีศาจนอกจากนี้ยังมีกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณยังมีกายสีเขียวสันฐานสูงสองคาวุธประมาณสองร้อยเซนมีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะคือช้างม้ารถบางทีปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาคดำรงอิสริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพานหอกทองท้าวเวสสุวรรณนั้นในประเทศไทยมีคติการบูชาท้าวเวสสุวรรณอีกรูปแบบหนึ่งโดยเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่า พระไพศพตามนามในภาษาสันสกฤตมือขวาถือตะบองมือซ้ายยกเสมอหน้าอกแสดงการห้ามปรามมีให้เทวดาทำผิดเนื่องจากมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยความยุติธรรมในสวรรค์เลยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมานานคาดว่าตั้งแต่แรกตั้งกรมอัยการเมื่อกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้ว เนื่องจากยกกระบาดกระบาดหมายถึงชื่ออัยการในสมัยโบราณหรืออัยการในปัจจุบันนี้ก็มีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกับหน้าที่ของพระไพศพในสวรรค์ท้าวเวสสุวรรณท่านทำหน้าที่คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากมีขุมทรัพย์มหาศาลจึงเป็นที่มาของความโดดเด่นเรื่องโชคลาภอีกทั้งยังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีและสิ่งร้ายๆออกจากชีวิตและเสริมสิริมงคลอีกด้วยคนส่วนใหญ่ที่ไหว้ขอพรแล้วสำเร็จได้ผล ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายคนอาจกังวลที่จะต้องเดินทางไปไหว้ขอพรท่านก็ได้มีการอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาบูชาที่บ้านกันแต่การนำมาบูชาและขอพรให้ได้ผลนั้นท่านจำเป็นต้องมีสี่ข้อนี้ถึงจะขอพรแล้วถึงจะสมปรารถนานะครับเรามาดูกันเลยว่าทั้งสี่ข้อนั้นจะมีอะไรกันบ้างข้อแรกเลยก็คือห้ามประพฤติตนไม่ดีผิดศีลห้าได้แก่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการลักขโมยทรัพย์การผิดลูกผิดเมียผู้อื่นการพูดเท็จยุแยงให้ชาวบ้านทะเลาะกันการดื่มสุราของมึนเมา จะทำให้การบูชาไม่ได้ผล สอง ไม่กระทำตนเป็นผู้ทำลายศาสนาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเช่นการยุยงหรือส่งเสริมให้ผู้อื่นหมดสิ้นความศรัทธาต่อศาสนา สาม ไม่ประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตไม่เอารัดเอาเปรียบหรือฉ้อโกงผู้อื่น สี่ ไม่กระทำตนเป็นผู้เห็นแก่ตัวขาดน้ำใจและการให้ทาน หากใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณทั้งในรูปของการไหว้และการไม่กระทำพฤติกรรมตามข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณข้างต้นไป เชื่อว่าการบูชาก็จะให้ผลอย่างแท้จริงส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขและร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองเพราะมีความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภมากมายร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมปีชงเทพแห่งปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและเรามองไม่เห็น ป้องกันภูตผีวิญญาณต่างๆไม่กล้ามาทำอันตรายใดๆเพราะภูตผีปีศาจยักษ์เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณคนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กมักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับเพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็กเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง ในตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ลาภยศสรรเสริญสุขไหลมาไม่ขาดสายและขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่กล้าเข้ามารบกวนและช่วยบันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชานั่นเองเมื่อเรารักษาทั้งสี่ข้อนี้ได้แล้วให้เราบูชาท่านด้วยการจุดธูปเก้าดอกและถวายดอกกุหลาบเก้าดอกและตั้งนะโมสามจบระลึกถึงคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสานวิชามาแล้วระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขังอะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ผู้ใดได้บูชาด้วยการกราบไหว้และนำคุณธรรมของตัวท่านไปปฏิบัติด้วยจะช่วยส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าและร่ำรวยมีความสุขอย่างแน่นอนลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ